เสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตร เสนอตอน บวชจิต อานิสงส์ขั้นสูง ถ่ายทอดจากโอวาทธรรม ของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ อริยสงฆ์แห่งวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่ดู่เคยให้โอวาทไว้ว่า จะเป็นชายหรือหญิงก็ดี ถ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติมีศีล รักในการปฏิบัติจิต มุ่งหวังเอาการพ้นทุกข์เป็นที่สุด ก็ย่อมมีโอกาสเป็นพระกันได้ทุกๆคน มีโอกาสที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ได้เท่าเทียมกันทุกคน ไม่เลือกเพศ เลือกวัย หรือฐานะแต่อย่างใด ไม่มีอะไร จะมาเป็นอุปสรรคในความสำเร็จได้ นอกจากใจของผู้ปฏิบัติเอง ท่านแนะเคล็ดลับในการบวชจิตว่า ในขณะที่เรานั่งสมาธิ เจริญภาวนานั้น คำกล่าวว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ก็ให้นึกว่า เรามีพระพุทธเจ้า เป็นพระอุปัชฌาย์ของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ก็ให้นึกว่า เรามีพระธรรมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็ให้นึกว่า เรามีพระอริยสงฆ์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ แล้วอย่าสนใจขันธ์ห้าหรือร่างกายเรานี้ ให้สำรวมจิตให้ดี มีความยินดีในการบวช ชายก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุ หญิงก็ตั้งจิตเป็นพระภิกษุณี ถ้าทำได้อย่างนี้ จะมีอานิสงส์สูงมาก จัดเป็นเนกขัมมะบารมี ขั้นอุกฤษเลยทีเดียว ครับ สำหรับเสียงธรรมค้ำใจ โดยบอธรรมบุตร ในชื่อตอน บวชจิต อานิสงส์ขั้นสูง ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมต้องขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้สละเวลาส่วนตัว มาแสวงหาความรู้ที่เป็นแก่นแท้ของชีวิต ผ่านการฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ ณ ที่นี้ด้วยกันนะครับ สาธุอนุโมทามิ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ